อยู่กับพี่พูนที่นี่แหละปลอดภัยดีนะจ๊ะ
นี่นายพูนครับเล่ลูกให้เรากันเว้อ เรานี่เป็นเศรษฐี
ผมนี่เป็นเศรษฐี
เรานั้นอยู่บ้านแต่แต่งปาล์ม
ผมแต่งปอ
ทีนี้แน่นอนที่สุดนายพูนนั้นอยู่บ้านนั้นอย่าทะเลาะกันมีอะไรก็คอยพูดคอยจ้า
อยู่กับน้องที่นี่นะจ๊ะพี่พูน ที่จะมี อันตรายใดๆก็จะได้ช่วยกันทัน นะคะ
นายน้องผีได้ช่วยเหลือ มีปัญหาอันตรายใดๆจะได้ช่วยกัน
ดีควักนายพูนกัน อย่ารบอย่าทะเลาะกันทุกวัน
พี่พูนนี่ชอบทะเลาะกับพี่เป็ด ทะเลาะกันทำไมกับหนักหนาล่ะคะ
เครียดอยู่มันไม่เข้าใจน้อยวันวันงานไม่ต่ำแม่เอ้ย ข้าวไม่หุ้งแกงไม่แกงแกงอย่างเดียว วันใดเล่นแกงแล้วปวดหัวยาป่าร่างกินมันเป็นแป้ง เอาตังค์นี่มาเล่นหนักหน้าจบหนักหน้ากับเล่นแกงแม่เอ้ย มึงเล่นใจหนักหน้าเล่นแกงกูตามเลย
ตามได้กูไหนพูดกูเล่นแกกับเบียร์กูตังกูไม่เจ็บเบียร์แม่มึงจากบ้านเตี้ยมาเจ็บข้อมึงแต่ว่ามึงตักปีแล้วกูแล้วกูเล่นกับเบียร์กูตังเปไปเจ็บเกียร์มึงเกลียดเลยแล้ว
มาได้เล่น พอแรกแล้วแม่เอ้ยแม่ ได้จบหนักหน้า มึงจำไว้นะไม่รู้วันไหนนะ ยังกูตามไปที่วงไผ่ กูไปจัด แม่มตรงจองเจ็ดได้มาใต้เก้า ว่าป้ากำลุนได้มาใต้ออกรายการดักตี
ก้าวได้มึงอ่ะ
แม่มได้มาใต้เนี่ยโตก็เก้ากำลุนกูไปจัดเมียด้วยลำแก้งของสามีของกูนี่ นะได้ร้อยสักที
การที่ตายว่าไหนเป็นเรื่องกูทำอะไรกับไม่ดีได้สักอย่างไหนการรู้เด้อไปเอ้ยนะที่กูต้องเปเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าการน้ำการควายอยู่ที่กูต้องเปมึงเคยอ่ะเบียร์ได้บ้างจะเปได้ ตายออกมาแล้วไอ้
แกบ้าน ฝากขึ้นของแกตาย เอ้จอบลักหน้ากับจะเล่นแกงพัน ต่อ อย่าดังนี่คนเมาลั่งโลงมันข้อรองอาจีดีอย่ามันเมาบัดที่คนไป อันเป็นปัญหาเป้ ผมไม่อยากแล่งเรื่องเมีย เคลียร์เรื่องเมียเสร็จแล้วนู่นเรื่องเมา ชาติเป็ดหน้าแม่เอ้ย ชาติเหนื่อยใจได้เมียที่
พี่เป็ดแกชอบเล่นเลยจ้ะ
ชอบวันนั้น นาแกง4,000
ชนะเลยคะ
ขับเล่นมา8 ปีแล้วหนาววันเดียววันแหละ ชวนผมไปเที่ยวโลตัสบันดอน ไปตึงเสือเคยแพงหนึ่ง ขึ้นบันไดเหลือนเคยแตกหมด
ทำไมอะคะพี่เป็ดฉันไม่ไปเดี๋ยวก็ไก่ไปกับไปแต่ข้างเป็ดนั้นจะไม่ไปแล้ว ทำขี้จ้อยแต่โอ่งปรอตีนยางขึ้นมันป่าโลกเอาตีนยางขึ้นมันป่าโลก แม่กูไปก็ไม่ต้องสัมห้างไม่ต้องสัมได้วะดิ
ไปยาวทางลงมันลงเลย ไม่รู้เรื่องมาแล้วไปตามขึ้นตามลง เคยแตกหมดแป้งดีไหมก็เคยกูได้แตกกัน เวทนาไปตึงขึ้นไปจันทรง ไปพบเคาน์เตอร์ก็ก้มลดราคา 50% เขาเขียนว่าน้ำยาล้างเป็ด
ที่ขัดห้องน้ำเลยคะ
ครับเมียผมมันเลยว่าลำของมัน กลับมาถึงบ้านเข้าห้องน้ำปิดประตูไม่ได้กำเคย
เลยคะ
ครับออกมาถึงนอนผมกำเลว่าคำ
เป็นยังไงอ่ะ
จังสีไม่ต้องถอน เรียบร้อย มันเกลียงแปลกๆมันแหววแหววเหมือนกองแดก มันแวววับวับมันเดินปั๊บมันดึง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 
ทำไมอะคะ
หมดแล้ว โตก็นำยาห้องน้ำตาเป็ดพาไปล้างกองเองจะรู้เรื่อง แต่ว่าดีเหมือนแหละ
ทำไมอะ
วันนั้นเล่นไฟหนาวทุกนายหยิกจับคนอื่นถูกจับหมดเมียผมพอดีวิ่งพาตุ้งไปเกี่ยวใต้น้ำ เฮ้ยนอนไม่มีผ้าตึงตำรวจมาตึงกลมเลย อย่าจับไปด้วยน้องนี่อย่างโอนวะ <laughs> เขาเห็นมันเกรียงแปลกๆ
ตายตายโอ้ยเปลี่ยนแล้วกับเมียกูไม่ดีได้กับยาเลยมานะ เนี่ยก็ว่าแล้วว่าได้พวกดีที่มันเป็นที่ภรรยาได้พวกเบาๆนะมาดีว่าได้พวก วันหนึ่งวันหนึ่งทำได้มั้งอะโมเซเว่นเนี่ยเป็นเนียน
ไอ้เรื่องหนาโมเซเว่น
โม24 ชั่วโมงแหละ แหม ยกขึ้นมารอบเราเลยว่าจะเอาบุย กูไม่ได้อยู่บ้านดีแล้ว ตายเอาไง ยกขึ้นเลยว่าจะมาจัดกูมาตีกูทำไรอะ
เกลียด
ไปตีเมียทำไม
เกลียดอยู่แม่มอจม ต่ำตัวแม่เอ้ยแกตายโอ้มเลยอย่างเล่นนูลาหู แม่เอ้ยแม่
จะไปตีกันทำไม
มันไม่ต้องชวน ไอ้มันเด็กน่าอยู่เราน้องดาราทิพย์อันนี้ไม่ปลื้อเนี่ย น่ารักเล่นนูลาหู แต่เมียผมแกพันนี้ไอ้ไร อุปมุนว่านุ่มเว่ไปคอนแล้ว ดังอยู่เปล็ดเปล็ดเปล็ดมันตบปิ่มยางตายเลย เล่นอูลาอูบเลยทำไรไม่รอดลงมานั่งอูลาออก กูตีกับนอกจอบได้เราไปอยู่ตรงไงนะ
รำคาญเลยจ้ะ
ครับ
ถ้ามีแกเล่นก็อย่าไปซื้อให้แกสิคะ
ชื่อว่าด้อยอยู่
ที่แกเล่นกับอะไรอ่ะ
โคบดงนี่ โคบดงกินได้ดงไว้ตักปลาเตียวโคบไปทำบูลาอูไปแล้ว รำคาญนักหน้าเกลียด อยู่ไม่มีความทุกข์
กว่าแต่กูนักหน้าเลยเป๋ได้ มึงทำอะไรบ้างวันๆอ่ะ แม่เอ้ยกิดแล่ตะกาฐานเจที่
ใส่เป็ด
ร่างกายหลัวเกบานนุตีนอน ฉันใจไว้ขึ้นเปลี่ยนเบื้องไม่สักทีก็ไม่ขึ้นก็ขี้คลานก็บอกเขาไว้นอนแหล่ดาวก็ไอ้เปรตหวา กูเอ็นคืนได้บอกฝนตกนักหยีกให้กูไปนอนเต้นแต่มึงไม่นอนเองอ่ะ
กูไม่มีดาวอีเล่กูเรา ฝนตกกูเลยกับเคย
เฮ้ย คาน อยู่ไม่มีความทุกข์ไอ้ไรหวาเลยร้องถึงแม่ เฮ้ย เกลียดนักหน้าจือเบอร์ไม่ตู้กะตีกู
มึงบอกกูผิดใจ
กูบอกว่าได้เดียว
วันนั้นอย่ารบอย่ารบอย่ารบ
กูบอกว่าเบื่ออะไรที่อ่ะ
วันนี้มึงเข้าห้องน้ำมึงไม่จับได้ แต่ข้าไปดึงมึงเหี่ยว เหี่ยวเซ็ตตอนตรงที่88กูซื้อที่88แม่งพอวันเย็นเบอร์มันออก884
แล้วพิษได้แก่กูอ่ะ
แล้วถ้ามึงตดก่อนเหี่ยวกูไม่ตุกเร็วตายโอ้
ไม่ดีได้ก็แล้วตายเอาไปแล้วกูอ่ะ ถือชิ้นสดเมียแล้วหมดแล้ว เนี่ยคนยิ่งเราพอแกก็แล้ววันนี้พี่ปลา ไม่เคยดูแลอะไร คุยตายกับรักที่ไหน
ดังไอ้ตายเลยดังไอ้ตาย มึงรู้ไหมนี่อยู่แก่วัดดังว่าตาผัวล่วงแกจำวัด
แต่กี่ยุกี่ปีเลยยังจำไม่ได้วัดเอง
แกนอนโอเคปอกเขา ไร รำคาญ ไม่อยากคุยด้วย นกลงกูมึงตีใจ
เกลียดแหละ นกลงพี่ได้
ลองดูตู้
กูเดินตากวาดหญ้าข้างกลองรองกิ๊กกิ๊กกิ๊กอิตะเต็ดอิตะเต็ดอิตะเต็ด
กูโยนไม้ข้าวดำฝาเหลือเรือน รำคาญนักหน้า
ไม่อยากอยู่กับใคร
เราก็ไม่ใจยางอยู่นักเลย คนไหนได้อยู่มันปี้
มึงเอากูทำไมได้อะ
กูเมาแล้ว ไม่เมากูเมา ตอนเมากันได้ตาได้เลยอยู่ไกลๆปิงกี้ ยกขึ้นเลยว่าเจ้าอะไรก็เลยปึ้งกือ
ตัวเองอยู่ลอยตายออกเลยแหละ คนพี่ไรอะเกิดมาทุนตั้งน้ำยางอยู่บนหัว หอกอยู่ แม่เอ้ย ใจแหละตอนที่แม่มึงทองพองไม่รักทาวัด
กูเก๊ต่อหน้าคนไหนตายแน่ไหนตายแน่มาดูตู้กูเกลียดนักหน้าวันนี้เราไปนั่งกินเหล้าอยู่คนอยู่ละหลายคนมาตึงหยุ่มวิวอยู่กูเลยป่าวิ่ง ปฏิคน
มึงไปตัดออกเลยที่ไปแต่อยู่วัน
ตัดทำไรกูพอได้ไหวปักพ้น วันนี้กลับมาจากเมาเมียไม่เปิดตัวให้กูแคว้นอยู่เนี่ย ฮันแน่นอนกับตาผู้รับหลุงกัน
ดีไปไอ้บ้าเออรำคาญดีตายเออแล้ว อยู่กับพี่ความทุกข์ไอ้ได้หวาแต่เรา
มึงหัวน่ารำคาญ เด้นอนแก่ตะกี้ก็ไม่ได้พลัก
มานอนแก่กูแล้วม้อมนายนี่มิ่นตมไม่ตายเออ กินหนักหน้ากินตม เอ้ยแล้วมิ่นเกี้ยวอยู่วืบวืบ รำคาญทันเจที่เออพี่ดอกเออรำคาญ กินตมก็ไม่กินไอ้เซ็ตเวลาขึ้นอยู่บนพุงเราพามาเนี่ยรู้เราไว้ข้างหนึ่งสองใบ โยงโยงจักผักรูดคราว เกี้ยวโยเจ๊ก เจ๊กไอ้ปลาหลังก็โยงโยงปลาเบิ้ลก็เจ๊กเจ๊ก ทุกอย่างตีต้นไปอ้วนน้ำเรานอนรอกันดีตาย อย่าเส้นตั้งดื้อเลยมามวนใบจ้าบนพุงกู บนพุงกูไม่ใช่น้ำแหล่นอกไอ้เปรตนะ
อย่ารบกันมันรำคาญ อันไม่ได้เรื่องมันเป็นเรื่องที่รบรา เนี่ยลูกนะลูกพ่อ
ทำไมอะจ๊ะ
เธอเห็นไหมว่าการมีผัวมีครอบครัวมันไม่ได้มีความสุขเสมอไปเมื่อเราไม่เข้าใจกัน
แต่ถ้ามีอย่างนี้ลูกไม่อยากมีหรอก พ่อจะไปเลยเลยจ๊ะ
พ่อได้ไปจองตั๋วเครื่องบินไว้แล้วลูกไปส่งพ่อลูกนะ
ค่ะ7 วันพ่อกลับนะคะ
คืนนี้กูไปนอนบ้านแม่ รอบกูนัก กูไปนอนบ้านแม่แน่นอน มันบ้าพอดีกูว่าทำได้ไหม ไปเรียกแม่ก็เลย ไปไหนไปแต่ไปจนพลอนไปนี้ เที่ยวได้เร็ว ไปนอนไป ยืนบายจนปลอนนั่นแหละ
ไปนอนนะแต่ไม่จะมันติดกันนี่
ก็ไปติดกันเดียวดี มา มา ไป มาเราคุยตัดยางหลาน
ตัดกับตัดได้เกี่ยวได้กับเราอ่ะ
วินอยู่ที่ตู้กูไม่หลับมีที่อ่ะ
ไม่ได้บากับเคยไปตัดไปนอนเอาเองนะ
ไปนอนไป ยืนอยู่ทำไรป่านนี้แล้วอ่ะ แม่ มาไปปนอนเลยไปจะไปเดี๋ยวห้างอะไรดิ ปลาเดก็แตกหลาไปฮะ ไปตัวเจ้าไปซื้อน้ำยาล้างเป็ดหลาไป ไป
ไปอะนะ
เดิน
ไอ้ไรมึงลูก
ไป มาตั้งแต่ดิหายะ
เดือนเนย
นอนกันนอนเนี่ยแต่ไม่ต้องมามั่วกับเราดิ รำคาญกู ใจดิ
มา
ใจดิ
ไปนอนเออ
เดี๋ยวนอนถ้าใครนอนก็นอนไม่เกี่ยวได้กับเรา นอนเอาเองอะนะ
ได้ทั้งปีนอนไม่พัก นอนด้วย ได้ทั้งปีนอนไม่ได้ลงนอนหลังวะ แม่
ใจดิ
อยู่พี่ไม่ได้นอน ตัวเต้าอยู่ พบไปมาว่า แม่
ใจนี่
เอายากันยุงมาดีๆ เดี๋ยวดูหนังกัน แม่ ยากันยุงเอ้ย
เขาไปตายห้องไม่ใช่พวกกู นอนอะไรนอนเองอ่ะ
เจ้า คนตายแล้ว คนเลยเต้า มาเลยยุงก็ดูมาไม่แล้ว เออ เดือด ผู้ใหญ่แววว่าตัวแค่เดียวลืมแล้ว ผู้ใหญ่ แม่
ใจนี่
เบอร์โทรใหญ่แววเบอร์นั้นแล้ว
อยู่ในตัวจับส่วนแกได้ของเราอ่ะ
มาก็ได้ดีๆ
เดี๋ยวก่อนเราจะใครว่าอะไรอ่ะ
เห็นนี่กูพอมืดแล้วมัน ตาได้จัดดี นิดไม้แล้วนี่
นี่นั่นเมียแก
มาก็ดีๆ แหละมายิน เอาแหวนมาดีๆแกดูหนังอยู่นั่น
แหวนไหนเถอะเรา
ตั้งอยู่แกดูหนังข้างนั้น
รำคาญของกูโยนไปให้ไม่ต้องเข้า รำคาญแมว
แม่
ใจนี่เก็บ
มาก็ได้ดีๆ
เดี๋ยวก่อนเราจะใครว่าอะไรอ่ะ
เห็นนี่กูพอมืดแล้วมัน ตาได้จัดดี นิดไม้แล้วนี่
นี่นั่นเมียแก
มาก็ดีๆ แหละมายิน เอาแหวนมาดีๆแกดูหนังอยู่นั่น
แหวนไหนเถอะเรา
ตั้งอยู่แกดูหนังข้างนั้น
รำคาญของกูโยนไปให้ไม่ต้องเข้า รำคาญแมว
แม่
ใจนี่เก็บมั่วไม่ได้เรื่อง
เข้าใจจำมันดีนะ
ทำไรเถอะเรา
กูโยนแหวนก็หักกันแล้วอ่ะ
กูไม่มั่วกับใครกูไม่ได้บ้า
ทุกเที่ยวกากไว้เร็ว
กูเสียได้เลยกากไว้นี่
ทำไมตุ๊กครับ กดเป็นไม่ดูได้จ้ะ กดได้ดี
ใครก็กดแล้วตัวนั้นซับรุนไม่ไงบ้า ก็ใช้ระบบสัมผัส ทำเป็นไม้ระบบสัมผัสอ่ะ
เนี่ยกูพัดไปแล้วนี่ รอให้ทุกมาจำมานี่ มันดี
กูไม่ได้บ้ากับใครแมว
โอ้ แลเบ้าด้วยหัวโลนแปลบ บอกแล้วใหญ่ลูกเล่นหนังพ้น ที่สั่งทุกทีไม่รู้วัน มากวางแลลูกไอ้นี่
กูกวางรู้แล้วรถไม่ว่ารถไรอยู่
ลื้อแล้วปลาน้องนี่ตกเยอะไรก็ไม่จับก็แล้ว มาเดี๋ยวดิ
กูไม่ได้มากับใคร
ตายโอ้โหได้ ป้าไม่ได้จริงหน้าที่เราตั้งปี หน้าที่กูตั้งปี พ้นรถเดือนเดือนเจ้าน้อยยามเคยตัดแต่ไม่ใช่กู โอ้ ยอก็จะอยากแปลไร โอ้เดือน ไม่มาไม่มา
กูไม่มาดิ
ไม่มาอย่ามา
โอ้ยแล้วแกแปลจะตายเอาใจเลย แม่งจัดกูกับกลมกามาแล้ว ตายห้องมาเปิดตีแรงกูแล้ว ไม่เลยจากนี้ก็มาพูดมันที่รักที่บูชามาไหม ข้านี้ตายห้องกูเปิดแล้ว
มึงพาไปได้แดกซิง กับกูอย่าเลี้ยงนะเลี้ยงแต่มาตัวตัววันปีแหม เอาเดี๋ยวกูแจ้งเขาจะ
เดี๋ยวจะมาแล้วเปลี่ยนดูใจเหรอฮะ
ตีได้ไร
ใจก็ได้แล้วแล้ว
จะตายโอ้แหม เอา
มึงไปเดียวนะ เห็นดูกูนี่นะ มึงไม่ไปมันจะกูตายเลยนะ นะไอ้นั่นนั่นนั่น แม่งเว้นกับมึงนะ
แม่งได้หรอมากู